เอาเอาเพลงปลายเนาะไปไปปลายปลายปลายโอริโอเนาะ ซื้อเพลงอย่างวะเดี๋ยวนะ ไอ้โลกอีกใบใช่ไหม ไล่อีกบย ไล่อีกบย โลกอีกใบ เดี๋ยวนะการแจ้งเตือนอยู่ไสวะ อันนี้ตับนะอะไร <coughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ชี้แนะนะครับในการใส่ background หลังฟิลตรงฟิลเตอร์นะโอ้ยรู้แล้วบัดนี้สบาย หลังจากที่โง่มานาน เล่น TikTok มาเป็นปีแล้วเนี่ย เพิ่งรู้ว่ามันใส่แบบนี้ ฉัตรนภาฉัตรนภาไม่ฟังหรอก เขาจะปล่อยงานวันเกิดปลายปลายแอบกระซิบ เมื่อคืนทุกท่านโดนใส่เสียงเรียบร้อยแล้วฉัตรนภารอฟังเลยนะจ๊ะ
ฉัน เคยออกตามหา
คุณก็รู้ว่าเพลงนี้เขาทำเพื่อใคร
จากโลกทั้งใบ
แหมไม่อยากจะขิงไม่อยากจะบอก
แล้วก็ไม่มีเธออยู่ที่ใด มันคงเป็นแค่ความฝัน
ฉัตรนภา แหม แค่ชื่อเพลงก็รู้แล้วแหละ
แล้ว
เนาะ
มีใครบอกไว้
ไอ้กูมันก็แต่งได้นะเออไอ้นี่มันฉลาดเฉลียวฉลาด
โลกทั้งใบ
เหมือนเจ้าของค่ายเลย
อาจจะ ใครสักคน รออยู่บนโลกนั้น
ไอ้กูเป็นคนมีฝีมือนะกูเพลงมันทะลุแสนวิวแล้วนะโอ้ดีใจกับมันมากนะครับ
แสนไกลใช้
แต่ก็ยังไม่เพียงพอผมบอกว่าก้าวแรกบันไดแรกของมึงก็คือหนึ่งล้านวิว
มันก็คง
มึงต้อง
ไม่พอ
ดันให้มันได้นะกูนะ
แต่มองหาเธอ
แต่ทะลุแสนวิวแล้วก็โอเคนะโอเค
ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีอยู่จริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ไหม
ฉันเชื่อสักวันที่เรา
รอฟังเพลงฉันนภา
พบกัน
สวัสดีพ่อใหญ่ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บางคนอาจจะตกใจเนาะ สวัสดีพ่อใหญ่ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บางคนอาจจะตกใจเนาะ ที่ต้องใส่ฟิลเตอร์เมืองแบบนี้ก็คือผมขับรถอยู่
สบายดีหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวมันจะเตือนนะครับมันจะเตือน
บอกกับฉันให้รู้ที หรือเธอจะอยู่ตรงนั้นแสนไกลใช้เวลาเดินแค่ไว้เท่าไร มันก็คงไม่ แต่ต้องมองหาเธอ ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอ
มี เอ็ม วี ไหมคะ คือจะจะพูดยังไงดีคือจริงๆจะเซอร์ไพรส์มันไง ไม่เอาไม่บอกดีกว่านะเดี๋ยวรอวันนี้นั่นแหละเออเดี๋ยวจะปล่อยให้ดูหรอกนะว่าจะมีอะไรยังไงในอะไรอย่างนั้นน่ะเออ เอฟ ซี ก็พยายามจะล้วงลูกตลอดถามตลอดผมนี่ก็หลุดตลอด <laughs> เดี๋ยวมึงนกกระดาไป มันยังความจะเซอร์ไพรส์ ผู้สาวอยู่ โอ้พี่สิงห์ไปบอก เอฟ ซี เบิร์ดเลยบอกครับไปอีกแล้วข่อย ยากอีก รู้แค่เราโอ้โหพันกว่าคนนี้นะ รู้แค่เรา ไปถึงไหนแล้วมั่งนี่ อ่ะคุยเรื่องอื่นแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมร่วมเดินทางไปกับพี่สิงห์แล้วกันนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนที่น่ารักด้วยนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมไปโหวตให้กำลังใจนะครับน้องนุกน้องปายด้วยนะฮะในจุก Music Thailand นะครับ มีชื่อเข้าชิงด้วยกันสามรางวัลนะครับ เป็นกิจกรรมทางจุกนะฮะโดยใช้คะแนนโหวตนะครับ แล้วคนที่เอาคลิปผมไปตัดนะฮะให้เกิดดราม่านะครับ อย่าหาทำนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้โหวตนะผมบอกว่าให้ไปโหวตอยู่นะครับ ไอ้เรื่องที่ว่า ได้มาแบบธรรมชาติไม่ธรรมชาตินะคุณไปตีความหมายผิดนะ คำว่าได้มาแบบธรรมชาติผมหมายถึงว่าพลังโหวต เอฟ ซี เขามันเยอะจริงเขาก็ได้ไปแบบธรรมชาติของเขา ไม่ใช่ว่า เอฟ ซี เราน้อยแล้วเราไปทุ่มเงินแบบ ซื้อโหวตอ่ะเข้าใจไหมอันนี้มันได้มาแบบไม่ธรรมชาติหมายถึงว่ามันบังคับเอาเนี่ยรางวัลเนี่ย เอออันนี้คือเจตนาผมนะไอไอไอไปตัดสั้นๆนะเอาให้คนด่าผมเนี่ยอย่าไปหาทำนะ คำว่าอยากให้มันได้มาแบบธรรมชาติไม่เฟกก็คือ แฟนคลับเขาเยอะจริงเขาก็โหวต อ่าเห็นไหมอย่างก็อตเซเว่นอย่างเงี้ยแฟนเขาก็เยอะจริงอันนี้เขาได้มาแบบธรรมชาติ เออ ไม่ใช่ คนไม่มีสติคิดขนาดนั้นนะครับเขาดังระดับประเทศนะเอ้ยระดับโลก เขาสมควรได้ไปนะครับ คำว่าได้มาแบบไม่ธรรมชาติหรือมันเฟกนี่คือ เราไป ทุ่มโหวตเพื่อจะเอาชนะโดยที่ฐาน การโหวตเรามันมีแค่นี้แต่เราไปซื้อเข้าใจไหมเออ สมมติผมอยากได้รางวัลเนี้ยผมทุ่มไปเลยล้านหนึ่งสิบล้านอ่ะโหวตจะเอาเนี่ยจะเอาให้ได้เนี่ยโดยที่จริงๆพลังโหวตมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเอออันนั้นคือรางวัลที่มันไม่เป็นธรรมชาติและมันเฟก นะครับไปไปตัดคลิปให้ผมมั่วๆแบบนั้นเขาเข้าใจผิดดิ มันตัดไม่หมดไงเวลามันตัดไปลงพวกเนี้ยพวกปั่นเนี้ยอยู่ใกล้ๆผมจะตบกระบาลให้นะ ชอบไอ้เหี้ยทำให้คนด่ากันเนี่ย โรคจิตพวกขาเนี่ย ผมทำงานอยู่วงการเพลงเนี่ยผมไม่ได้มี อคติกับใครผมไม่ได้บาดหมางกับใครนะผมร่วมงานได้ทุก ทุกโซเชียลแอปพลิเคชันนะ JOOX Thailand เราก็ได้รับหอบหมูมาฝากป้าเราก็เคยได้รับรางวัลจาก JOOX Thailand Award เพลงลูกทุ่งยอดนิยมนะครับ YouTube Thailand เราก็ได้รับโล่ทองได้รับอะไรเยอะแยะ กิจกรรมสัมมนา Facebook Thailand อะไรพวกเนี้ย TikTok Thailand นะคือเราร่วมกับทุกแอปพลิเคชันนะฮะผมไม่ได้มีปัญหากับทางผู้จัดงานหรืออะไรนะไอ้พวกปั่นเนี่ยที่มัน สร้างกระแสประเด็นเนี่ยให้คนเข้าใจผิดเราเนี่ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ย ไม่มีหาอะไรวันๆเนี่ย ไปหาทำงานทำการแล้วก็ พัฒนาศักยภาพตัวเองนะฮะ ให้มันดีกว่านี้ให้มันดีกว่ามาหาด่าชาวบ้านนะ ดูแลครอบครัวตัวเองดูแลพ่อแม่ตัวเองให้มันดีก่อนนะ อยู่ทุกวัน มันเอาความหมายเราไปตีผิดๆไงไปบิดเบียไปบิดเบือนไงโอ้ยได้สิหลุดเล่า บิดเบือนเฮาอ่ะเอาเฮาไป แคปแต่ส่วนที่เบาในมุมที่มันล่อแหลมที่มันจะเป็นสองด้านไหนคนไปคิด <coughs> คิดว่าดีอ่ะ แหมขยันตัดมึงตัดไปทั้งคลิปดิ ไม่ตัดแค่นั้นเขาก็ด่ากูดิ ไอ้เหี้ย การโหวตมันได้มาซึ่งพลังธรรมชาติของเขาคือกระแสนิยมเขา มีตามนั้นนะเขาก็โหวตให้กัน ส่วนที่ผมบอกว่าเฟกหรือไม่เป็นธรรมชาตินะคือการทุ่มเงินไปซื้อโหวตเยอะๆเราไม่อยากให้ทำตรงนั้นน่ะมันเฟกได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น เอฟ ซี เรามีเท่านี้เออคุณก็โหวตแค่นี้แหละนะอย่าไปทุ่มอะไรมากนะครับ นี่สิ่งที่ผมพูด เออนี่แคปไปลงที่อ่ะเนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยมึงแคปไปลงที่ไอ้แอคปั่นน่ะที่มึงแคปไปน่ะ กล้าเปล่า ใจใจหน่อยไอ้น้อง แคปไปนะแคปไปแคปไปอีก อย่าไปแคปแต่มุมที่ไม่ดีนะ มุมดีๆอ่ะแคปบ้างนะเวลาเขาไปทำบุญไป ทำงานเพื่อสังคมนะแคปไปลงบ้างอย่าไปเอาแต่เรื่องไม่ดีไปลง มันไม่จะลงจิตใจไม่จะลงสังคมหรอก เรื่องไงที่ไอ้คนโดนด่าเนี่ยชอบจัง ทำไปเพื่ออะไร ได้อะไร ได้เงินแล้วเปล่า หรือได้แค่ความสะใจ ที่คอยทำลายหัวใจ คุณไม่ต้องห่วงหรอกผมร่วมงานได้กับทุก ทุกทุกค่ายทุกๆอันนี้แหละในไทยนะคุณพยายามทำร้ายผมมันทำร้ายไม่ได้หรอก นะเพราะว่าเราทำงานอยู่ในวงการนี้เราก็ ไม่รู้จะพูดยังไงอะเนาะกับพวกนี้คือ คิดได้ยังไงวะ พยายามจะให้เราไปทะเลาะกับคนนั่นคนนี้คนนี้ผมไม่ทะเลาะหรอกผมเป็นมิตรกับทุกคนนะครับ เวลามีปัญหานะผมไม่ได้ไปเคลียร์คุณหรอกผมเข้าเคลียร์กับนู่น ตัวใหญ่เขาเลยนะผู้บริหารเขาเลยนะครับผมไม่ได้มาคุยหรอกกับพวกคุณน่ะ คุณไม่ต้องไปเสี่ยมให้คนทะเลาะกัน <coughs> เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ ให้มันสร้างสรรค์เนาะ เล่น TikTok เนี่ยเล่น TikTok ก็เออไปทำให้ตัวเองเป็นเน็ตไอดอลไปเผื่อจะได้ อะไรล่ะ donate ได้เหรียญได้อะไรมันเป็นเงินเป็นอะไรมันมีช่องทางการทำมาหากินเยอะแยะในโซเชียลมีเดียตอนเนี้ย Facebook YouTube TikTok มันสร้างเงินได้หมดแล้วนะ เล่นให้มีประโยชน์นะให้เกิดประโยชน์ กับตัวเองนะครับ ลองดู ปรับเปลี่ยนการ เล่นโซเชียลใหม่นะฮะ
ห้องไห้ ให้มันสวงเจ็บให้มัน
มือถือทุกวันนี้มันทำคอนเทนต์ได้หมดแล้ว ถ่ายทำตัดต่อเองได้ โหลดแอปมานะ ใส่ sound ใส่อะไรประกอบง่ายมากนะครับ อยู่ที่ตัวเรา จะขยันทำไหม จะสร้างคอนเทนต์ออกมาไหมนะ ใช้สื่อให้มันเป็นประโยชน์ มือถือมีในมือนี่ สามารถสร้างเงินให้คุณได้เป็นแสนเป็นล้าน ถ้าคุณทำทำเป็นอ่ะ คอนเทนต์ดีๆอ่ะ เอฟ ซี บ้านสิงห์คนหนึ่งนะ ผมไปติดตามตั้งแต่มีคน subscribe แกไม่หลักร้อยอ่ะ จนตอนนี้คน subscribe แกห้าแสนกว่าจะล้านแล้วอ่ะ แล้วเป็นคนอายุสี่สิบ up บวกห้าสิบด้วยนะ โอ้โห แกคิดคอนเทนต์เจ๋งมากนะ เอฟ ซี บ้านสิงห์คนนี้นะครับ ผมยอมรับเลย ผมส่งเข้าในแชทกลุ่มนักร้องเลย หรือว่าพนักงานบ้านสิงห์นี่แหละ เนี่ยอายไหมอายเขาไหมเดี๋ยวดูไว้เดี๋ยวพี่เขาอายุตั้งสี่สิบบวก ยังแบบทำจนคนติดตามสี่ห้าแสนกว่า จะเข้าหกแสนแล้วตอนเนี้ย โอ้โห เนี่ยคือเขาเล่นโซเชียลแบบมีประโยชน์ เล่นเล่นแล้วมันเกิดเงินเกิดรายได้ เล่นเป็นอ่ะ เออคนอายุสี่สิบห้าสิบอ่ะ เล่นให้มันเป็นเป็น mass เป็น mass เล่นให้มันคนคนทั่วๆไปเขาสามารถเข้าถึงคลิปเราได้เวลาเล่น ถ้าเราจะเล่นในกลุ่มเฉพาะคอนเทนต์ที่เป็นเฉพาะทางเลยเนี่ย มันก็จะเป็นคนที่ชอบในเฉพาะด้านจริงๆที่จะเข้ามาดู เพราะฉะนั้นการเติบโตของช่องมันก็จะต่างกันนะ เพราะฉะนั้นหาคอนเทนต์ที่มันเป็น mass ให้เยอะๆเยอะที่สุดนะให้คนทั่วไปเข้ามาดูได้
อยู่
ที่ไม่ต้องแบบลำบากใจในการกดเข้ามาดูนะครับ
ส่งลงมาให้ได้มาพบพ้อให้ได้มาสบ
อ่านก็อ่านอยู่นี่แหละ
เท่านั้นมาเป็นสาคูโสหน้าตา
ผิวพรรณกับผ่องใส เลี้ยวเบิ่งบอนใดก็ถืกใจคักแน่ หุ่นก็ดีถือสเปกคักอีหลีก็โสดอยู่ตอนนี้ ในใจอยากบอกว่า มันก็มากเลยล่ะ มันก็มากมากมากไม่อยากลำบากอยากบอกว่ามักอีหลี โดนจริงโดนใจ โดนไปบ้าสุอย่าง จะได้เป็นคู่เคียงข้าง มันก็มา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 กเลยล่ะ
หน้าตาก็ดีผิวพรรณก็ผ่องใส
ขอเลขอะไรอ่ะ
เลี้ยวเบิ่งไกลๆมาถือใจคักแน่
<laughs> มวน หุ่นก็ดีถือสเปคคักอีหลีก็โสดอยู่ตอนนี้ ในใจอยากบอกว่า โสดได้มาผู้เดียววันนี้ มันก็มากเลยล่ะ มันก็มากมากมากบ่อยากให้ลำบากอยากบอกว่ามักอีหลี โดนจริงโดนใจ โดนไปเบิดทุกอย่างถ้าได้เป็นคู่เคียงข้าง มันก็มากเลยล่ะ มันก็มากมากมาก แม่อ่อนนี่อย่างแม่อ่อนนี่อย่าง ออกจากบ้านคนเดียวก็โสดนะคะเออ
โดนไปเมื่อยา อะไรเป็นเคียง
มันก็มาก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 เลยล่ะ โสดอยู่ตอนนี้ในใจอยากได้สอง <laughs> ช่วยแคปไปบอกแม่อ่อน อะไรก็แม่อ่อนแม่อ่อน มันเป็นยังกับแม่อ่อนบ่นี่ เอฟ ซี นี่ เป็นอะไรเขาเรียกอะไร <laughs> ลูกสมุนเลย
มากมากมากบ่เฮ็ดให้ลำบากอยากบอกว่าฮักอีหลี โดนจริงโดนจัง โดนไปเมื่อทุกอย่างถ้าได้เป็นผู้เคียงข้าง
มันก็มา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 ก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  เพลงอะไรมันมีแต่มาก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  เออทีมแม่อ่อนค่ะคุณนะอืมทีมแม่อ่อนโหลด อย่าใช่มันมีทีมพอสิงนั่นมีแต่ทีมแม่อ่อนนั่นแหละ ฉันก็รักอ่อนมาตั้งนานแล้ว และก็รักอ่อน ใจ
เธอทำไมเธอไม่เคยลา
ไม่เคยมอง เธอ
และเธอรัก
แค่เพียงแต่เขา
เราก็ต้องทำความเข้าใจเอา เพราะรักฉันนั้นไม่ใช่
ที่รักเราเธอรักเขา ฉันเสียน้ำตาให้อ่อนมาแค่ไหนทำได้เพียง <laughs> สุดสายตา โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดันยังรักอ่อนอยู่ทั้งที่รู้ว่าอ่อนไม่ใช่แต่ยังจะรักอ่อนไปทำไม <laughs> โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักง่ายได้ใจง่ายไปไหม <laughs> เออเอาเพลงนี้ไปลองก็จะดีวะเนาะ ใจเอ๋ย ทำไมถึงไม่จำ อาเจออนมา
เพราะเธอรักเขาเพียงแค่แต่เขา
ตักสิริพรเป็นเจออน
ทำความเข้าใจเอา เพราะรักเธอนั้นไม่ใช่รักเรา
เธอรักเขา ฉันเสียน้ำตาให้เธอมาแค่ไหน
ทำได้เพียงแค่ทำใจความรักฉันยังลอยไป
สุดสายตา โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดันยังรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่ รักเขาหมดหัวใจ เสียงสูงเพลงนี้ร้องไม่ได้ ทำไม จึงง่ายได้
ใจง่ายเกินไปไหมเธอ
โอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ยทำไมถึงไม่จำ ไปไหนสิบอกเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ นัดผู้สาวไว้อยู่โรงแรมยังวะ บอกไป คนกับหูตัวเนาะ ขับรถดีๆค่ะเออขับดีปานนี้ล่ะครับบ่ได้ขับหยุด ล่องกลางนี่ล่ะก็ขับอยู่เรื่องถนนนี่ล่ะก็ขับดีอยู่ ว่าสิขับ สองล้ออยู่มันขับบ่ได้นะ ขับแบบไอ้ อันที่เขาเฮ็ดแต่ไม่เอียงคางครับขับสองล้อนะ เฮ็ดจั่งใดเนาะมันเก่งอีหลีเด้ซุมนักนักแข่งรถ ทำไม ง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ย ทำไมถึงไม่จำ ขี่รถรอหาเบิ่งผู้สาว อืม มื้อนี้
โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่ห้ามจับมือดันเธอรักเธออยู่
ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่ ไม่อ่อนกายอีกแล้ว คอนเนตพีกเออคอนเนตพีกขอเลื่อนไปเป็นวันที่ห้านะฮะ เนื่องจากมันไปติดวันหยุดชดเชยนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับก็เลยต้องเลื่อนไปเป็นวันที่ห้านะครับ สถานที่จัดงานเขาให้ไปจัดได้วันที่ห้านะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เขาติดหยุดวันหยุดหนึ่งสองสามสี่นะจ๊ะขออภัยด้วยนะครับเอสพีเลื่อนไปห้าพฤษภานะครับ นะครับขออภัยในความไม่สะดวกนะครับในสถานที่จัดงาน เจอรถแห่ อย่าง อ่านบ่ทันดอก